นี่อาจจะเป็นความหวังใหม่ของคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาที่ดินของพวกเขาเนี่ยอาจจะเติบโตสูงกว่านี้มากก็ได้ เหมือนกับการที่เติบโตใน EEC หรือแถบภาคตะวันออกนั่นเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นทิศทางต่อไปที่ภาคอีสาน เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของอสังหาในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานครับถ้าหากเราดูเรื่องของทิศทางการพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเฮ้ยในฝั่งของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับรวมถึงภาคตะวันออกเนี่ยนะเช่นชลบุรีระยองเนี่ยนะครับมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรียกว่าเป็น EEC นั่นเองนะครับซึ่งหากเรามองดูภาพใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าข้างล่างตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะตรงทะเลถูกไหมครับรวมถึงเป็นแหล่งทรัพยากรการขุดพลังงานธรรมชาติรวมถึงตรงท่าเรือแหลมฉบังที่สำคัญอีกด้วยทำให้แถวนี้เนี่ยมีเขตอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมแถวนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับแต่หากมองในภาพใหญ่แล้วเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะกระจายนะครับความเจริญออกไปในตามภูมิภาคต่างๆเหมือนอย่างที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเป็นกันอย่างเช่นทางญี่ปุ่นนะครับเขาก็มีหลายเมืองเช่นโอซาก้าที่อื่นที่ไหนเนี่ยมันก็เจริญทัดเทียมกับตัวเมืองหลวงกันทั้งนั้นซึ่งในคลิปนี้จะมาพูดถึงตรงภาคอีสานนะครับหรือเราเรียกว่าเป็น NEEC นั่นเองเป็นเขตระเบียงเศรษฐกิจตรงภาคอีสานนะครับหากพูดถึงภูมิศาสตร์โดยรวมของภาคอีสานก่อนว่ามันโดดเด่นด้านไหนอย่างไรบ้างนะครับภาคอีสานของบ้านเราเนี่ยนะครับค่อนข้างใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านพอสมควรเช่นทางสปป.ลาวนะครับและสปป.ลาวเนี่ยไม่ใช่สปป.ลาวแบบดั้งเดิมแล้วแต่เป็นสปป.ลาวที่เปี่ยมไปด้วยรถไฟความเร็วสูงที่จะต่อตรงนะฮะถึงตรงคุนหมิงหรือว่าประเทศจีนได้เลยครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับตัว EEC เนี่ยตรงชลบุรีนะราคาเติบโตไปถึง 5 เท่านะครับแต่ในคลิปจะมาชวนคุยว่าแล้วถ้าอีสานล่ะจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงไหนเนี่ยครับเป็นระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยจะราคาเติบโตไปมากแค่ไหนซึ่งใครมีที่แถวนั้นต้องบอกว่าโชคดีเลยครับล่าสุดนะครับมีการเตรียมใช้ EEC โมเดลนะพัฒนาเชิงพื้นที่ดันเขตเศรษฐกิจเข้าแผนพัฒนาฉบับ 13 นะครับซึ่งที่บอกข้างต้นนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยมีแผนจะกระจายความเจริญไปยังภูมิภาคต่างๆโดยใช้โมเดลของ EEC นี่แหละดูเหมือนจะเป็นการดึงดูดเม็ดเงินทั้งการลงทุนนะครับรวมถึงสร้างศักยภาพในอุตสาหกรรมสร้างผลประกอบการสร้างแรงงานเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนั้นจะเอาโมเดลเนี้ยไป plug in นะครับไปอยู่ที่ในหลายที่ด้วยตอนนี้คร่าวๆเราจะแบ่งเป็น 4 เขตด้วยกันนะครับคือ NEC เนี่ย North นะครับ Economic Corridor หรือว่าตรงภาคเหนือนะครับก็ได้แก่เชียงรายลำพูนเชียงใหม่ลำปางนะฮะในฝั่งของภาคอีสานเนี่ยหรือว่า NEEC นะครับก็ได้แก่ขอนแก่นอุดรธานีนครราชสีมาและก็หนองคายนั่นเองนะต่อมาก็เป็นภาคตะวันตกรวมถึงภาคใต้ข้างล่างด้วยนะครับซึ่งแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีจุดเด่นจุดแข็งที่ไม่เหมือนกันวันนี้จะมาชวนคุยว่าภาคอีสานล่ะมีจุดเด่นจุดแข็งอะไรบ้างซึ่ง positioning ตอนนี้นี่ครับเขาวางกันเป็นฐานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับชีวภาพของประเทศไทยนะครับ เอาจริงในโซนข้างบนเนี่ยก็มีแหล่งอุตสาหกรรมอยู่แล้ว ถ้าใครเคยขับรถขึ้นไปแถบเขาใหญ่ปากช่องเนี่ยนะฮะก็จะเห็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย พวกสวนนู่นสวนนี่มีแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับอย่างเครือใหญ่ๆเนี่ยก็ไปเปิดโรงงานที่นั่นกันค่อนข้างเยอะครับหากพูดถึงความเชื่อมโยงนะครับระหว่างตัว EEC นะหรือว่าภาคตะวันออกข้างล่างเนี่ยกับภาคอีสานหรือว่า NEEC นี่นะครับอย่างแรกเลยนั่นคือขนส่งมวลชนด้านรถไฟความเร็วสูงนั่นเอง เพราะว่านะครับผลผลิตในฝั่งของตะวันออกเนี่ยนะฮะรวมถึงพวกโรงงานอุตสาหกรรม product ต่างๆนั้นเนี่ยถ้าจะขนส่งไปทางเรือออกไงก็ออกแหลมฉบังไปได้เลยนะครับแต่ถ้าจะไปทางจีนล่ะแหมก็ต้องขึ้นรถไฟครับก็ไปผ่านทางอีสานกันอยู่ดีกว่าจะไปทางสปป.ลาวหรือทางจีนได้นะครับรวมถึงนะครับวัตถุดิบที่มาจากข้างบนนะฮะจากทางจีนเนี่ยนะครับจะลงมาฝั่งของภาคตะวันออกเนี่ยก็ต้องผ่านเส้นนี้เหมือนกันครับหรือพูดอีกเป็นในๆว่าทาง NEEC นี่นะหรือว่าภาคอีสานเนี่ยยังไงเป็นเหมือนทางผ่านอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าจะคุยกับทางสปป.ลาวหรือว่าทางเพื่อนบ้านของเราอย่างจีนครับโดยปกติแถวนี้ก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมค่อนข้างเยอะนะครับมีพืชสำคัญเนี่ยปลูกกันอย่างมากมายเช่นมันสำปะหลังอ้อยดังนั้นนะครับพอมีเรื่องพืชพวกนี้ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยก็เลยทำแบบเป็นอุตสาหกรรมชีววิทยาเทคโนโลยีแบบใหม่นะครับเพื่อจะเพิ่มมูลค่าผลผลิตที่มีอยู่ในภูมิภาคนี้อยู่แล้วนั่นเองครับแต่ที่มากกว่านั้นครับภาคอีสานของเราเนี่ยนะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขงนะครับคือมีพื้นที่ที่ค่อนข้างใกล้กันทั้งกัมพูชานะครับลาวนะฮะเวียดนามรวมถึงทางเมียนมาอีกด้วยเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางเลยทีเดียวซึ่งหากมองกันตรงๆแล้วเนี่ยครับพื้นที่ตรงนี้มันเหมือนเป็นพื้นที่ที่ดูสากลเหมือนกันนะต้องใช้ยุทธศาสตร์อะไรบางอย่างที่ร่วมกันอาจจะมีการปลดล็อกนะครับข้อจำกัดบางอย่างเรื่องการค้าขายเนี่ยให้ดีขึ้นด้วยทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็มองว่านะครับถ้าแบบว่าใช้โมเดล EEC ในพื้นที่นี้ก็คงจะดีมากๆเลยครับซึ่งปัจจุบันนะครับมีโครงการด้านอุตสาหกรรมที่น่าจับตาอยู่หลายตัวเลยนะครับอย่างเช่นทางของอุดรธานีก็ตามครับอุดรเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่แบบแหมใกล้ๆกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับก็จะมีการขนส่งค้าขายกันอย่างต่อเนื่องจากการรายงานของธนาคารโลกเนี่ยนะครับเมื่อปี 2563 เนี่ยบอกไว้เลยว่าเส้นทางรถไฟจีนสปป.ลาวนะครับจะสร้างรายได้เพิ่มให้กับสปป.ลาวเนี่ยสูงถึง 21% และเป็นการสร้างรายได้เพิ่มในระยะยาวนะครับเพราะว่าจะเพิ่มมุมมองมิติใหม่ๆให้กับทางสปป.ลาวครับดังนั้นนะครับถ้าเราเชื่อมกับสปป.ลาวในฝั่งของภาคอีสานเนี่ยมันก็จะเกิดการค้าที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นนั่นเองและซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้มีการผลักดันนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีนะครับให้เป็นฮับโลจิสติกอีสานอาเซียนและก็ทางจีนเลยทีเดียวก็เป็นหนึ่งในนิคมที่น่าสนใจและก็โดดเด่นมากในภาคอีสานนะครับและถ้าเรามองว่าการค้าขายระหว่างชายแดนเนี่ยนะครับทั้งลาวทั้งทางจีนเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นนิคมที่แบบว่าคนอาจจะเลือกที่ตั้งโรงงานนะครับถ้าหากเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการในฝั่งของติดทะเลมากท่าเรือมากต้องการค้าขายกับข้างๆจริงๆเนี่ยมุ่งเน้นนั้นจริงๆเนี่ยจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เหมาะสมกว่าทาง EEC ก็เป็นไปได้นะครับโดยพื้นที่โครงการในนิคมอุตสาหกรรมอุดรนั้นสูงถึง 2,100 ไร่นะฮะตอนนี้นะครับในฝั่งของโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคถนนหลักไฟฟ้าโทรศัพท์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็สร้างกันเสร็จแล้วด้วยนะครับอันนี้คือโมเดลที่ค่อนข้างคล้ายๆกับทาง EEC เลยถูกไหมฮะที่มีนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็มีชาวต่างชาติมีโรงงานมาเปิดทำประกอบ EV นู่นนั่นใครๆอะไรก็ทำไปนะครับแต่ว่าทางเนี่ยก็มีเหมือนกันครับซึ่งหลังจากการเปิดตัวของนิคมอุตสาหกรรมอุดรนะครับต่างชาติเนี่ยก็มีการแห่ลงทุนในที่นี่บ้างเหมือนกันนะครับโดยจะปั้นเป็นฐานผลิตบุกจีนตอนใต้ฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าคุณจะเอาท่าเรือเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ถ้าคุณต้องการทำสินค้าส่งจีนเนี่ยส่งลาวเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าได้เปรียบมากๆครับซึ่งก็จะมีโครงการรถไฟเส้นทางรถไฟต่างๆนาที่มาเชื่อมโยงในนิคมอุตสาหกรรมแถวนี้ด้วยนะครับวงเงินเนี่ยสูงถึง 76,000 ล้านบาทเลยทีเดียวก็แปลว่าโครงสร้างทางภาครัฐเนี่ยเริ่มที่จะมาอุดหนุนนะครับสนับสนุนในฝั่งของอีสานเหมือนกันซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าอันนี้เป็นเกมระยะยาวนะครับอย่าไปคาดหวังว่าจะวันนี้วันรุ่งขึ้นจะเสร็จนะครับต้องใช้เวลาเนี่ยไม่น้อยกว่า10 ปีเลยทีเดียวเหมือนอย่างที่เช่นเกิดขึ้นในฝั่งของ EEC เช่นเดียวกันครับนอกจากเรื่องนิคมอุตสาหกรรมที่อุดรนะครับยังมีด้านของเหมืองโปแทสอีกด้วยนะซึ่งตัวแร่โปแทสตัวนี้ก็เป็นแร่ที่ใช้ทำพวกปุ๋ยต่างๆนานานั่นเองนะครับโดยทางการรัฐบาลเนี่ยก็หนุนเอกชนทำเหมืองโปแทสตรงนี้ด้วยนะก็หวังจะลดการนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าเราเนี่ยนำเข้าปุ๋ยเคมีเนี่ยเยอะจริงๆนะแล้วยิ่งเป็นช่วงที่ค่าน้ำมันแพงพวกนี้ราคาปุ๋ยก็สูงขึ้นมากนะครับซึ่งหากมองจริงๆนะครับปริมาณสำรองของแร่โปแทสในไทยเนี่ยค่อนข้างสูงนะถึง400,000 ล้านตันเลยนะครับซึ่งเป็นอันดับ 4 ของโลกนะฮะหมายก็ประเด็นนี้ถ้าแบบเราขุดขึ้นมามีเอกชนพัฒนาตรงนี้จริงๆนะครับบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็น คนที่ผลิตแร่โพแทสอันต้นๆของโลกเองก็เป็นไปได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเอกชนที่มายื่นประทานบัตรกันค่อนข้างเยอะนะครับเช่นบริษัทเหมืองแร่โพแทสอาเซียนนะกำลังผลิตเนี่ยสูงที่สุดอยู่ที่ 1.1 ล้านต่อปีนะครับ2ครับบริษัทเอเชียแปซิฟิกโพแทสคอร์ปอเรชั่นนะครับก็ 2 ล้านตันต่อปีครับดังนั้นเนี่ยหากดูจริงๆเนี่ยอีสานเองก็มีมิติอะไรค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเป็นเหมืองแร่โพแทสมี reserve อยู่อันดับ 4 ของโลกนะครับอยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านนะฮะทั้งกัมพูชาทั้งสปป.ลาวรวมถึงขึ้นไปจีนตอนใต้เนี่ยก็ง่ายอีกด้วยอีกทั้งมีโมเดลของ EEC เนี่ยนะครับมาพัฒนาให้ตัวนี้เจริญสร้างแหล่งงานเนี่ยให้แบบรุ่งเลยนะครับเหมือนกับทางชลบุรีระยองที่เจริญเติบโตไปก่อนหน้านี้ครับแล้วก็อย่าลืมว่าในฝั่งของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็มีด้วยนะเช่นกรุงเทพหนองคายนั่นเองนะครับช่วงที่1เนี่ยจะไปตัดที่นครราชสีมาหรือว่าทางปากช่องเขาใหญ่ก่อนอะไรตรงนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอยู่แล้วเป็นฮับที่สำคัญนายทุนเนี่ยนะครับก็ไปทำพวกโครงการพักรถอะไรกันเยอะมากมายนะครับก็เป็นที่ที่น่าอยู่มากๆอากาศก็ดีนะครับก็จะได้เห็นช่วงนี้เนี่ยกรุงเทพนครราชสีมานะครับเสร็จในปี 2569 นะก็เหลืออีกประมาณไม่กี่ปีแล้วนะครับอดทนรอนิดหนึ่งฮะซึ่งพอโครงสร้างพื้นฐานเสร็จเนี่ยก็จะเพิ่มศักยภาพให้กับอุตสาหกรรมในโซนนี้ด้วยนะครับเช่นสถานีรถไฟความเร็วสูงอุดรธานีครับต่อไปเนี่ยมาดูเรื่องของราคาประเมินที่ดินกันภาคอีสานกันบ้างดีกว่านะครับจะเห็นว่ามีราคาที่ค่อนข้างโดดนะฮะบึงกาฬนี่นะราคาต่ำสุดเพียงแค่130 ถึง 7,000 บาทต่อตารางวานะครับแต่หากอยู่ในอุดรธานีนี่นะครับอาจจะสูงถึงเป็นหลักแสนบาทต่อตารางวาเลยทีเดียวอุบลอุดรเนี่ยเป็นหลักแสนนะครับแต่ราคาก็ยังมีความค่อนข้างเหวี่ยงนะฮะเพราะว่าแบบในเมืองที่ดินในเมืองเนี่ยกับที่ดินนอกเมืองต่างจังหวัดหรือว่า ตามชนบทเนี่ยราคาต่างกันค่อนข้างสูงมากๆครับและนี่คือความน่าสนใจของ NEEC นะครับหรือว่าภาคอีสานบ้านเรานั่นเองจะเห็นภาพว่ามีมิติอะไรค่อนข้างเยอะยังไงเนี่ยใครอยู่แถวนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูหรือว่าหาโอกาสในพื้นที่ของทุกคนดูนะครับพอจะรับการเติบโตที่ดีก็เป็นได้ในอนาคตครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วิธีกดติดตามช่องนี้เนี่ยให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับและใครอยากฟังความรู้นะครับหรือแม้กระทั่งการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ยต้องการคอร์สออนไลน์ความยาวกว่า5ชั่วโมงผมมีอยู่ในห้องเรียนวงในแล้วไปกดสมัครกันได้นะครับถ้าคุณเรียนเสร็จก็สามารถกด unsub ได้ทุกเมื่อครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงทางภาคอีสานของบ้านเรานะครับว่าจะมีแผนการพัฒนาที่ค่อนข้างสำคัญโดยใช้โมเดลของ EEC ครับปกติเนี่ยความโดดเด่นของไทยอยู่แถบกรุงเทพมหานครรวมถึง EEC ที่มีโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างเยอะนะครับก่อนจากนี้เนี่ยทางระยองหรือชลบุรีเนี่ยราคาเติบโตไปกว่า5เท่าแล้วก็ดึงเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำในที่เยอะรวมถึงเป็นแหล่งงานสำคัญของประเทศอีกด้วยแต่ด้วยแผนการของประเทศเนี่ยต้องการจะขยายความเจริญออกไปในทุกภูมิภาคทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับภาคอีสานภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันตกอีกด้วยอีกอย่างในโมเดล EEC เนี่ยหรือระเบียงเขตเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างดีครับเพราะว่าเป็นทำอุตสาหกรรมได้ด้วยนะครับเป็นแหล่งงานได้ด้วยแล้วก็ลงทุนได้ด้วยก็จึงจะเอาโมเดลนี้ไปปรับกับที่อื่นเช่นเดียวกันและซึ่งที่นี้ผมมาคุยเรื่องของภาคอีสานนะครับหากว่าเรื่องของภูมิศาสตร์เนี่ยครับอีสานเป็นระหว่างกึ่งกลางระหว่างทาง EEC นะแล้วขึ้นไปทางตอนเหนือนะครับก็คือทางสปป.ลาวแล้วก็ทางจีนครับอย่างการค้าขายส่งไปจีนเนี่ยมันก็เยอะมากๆอยู่แล้วอย่างเช่นจีนเอาของลงมานะครับออกท่าเรือตรงนี้ก็ทำได้หรือแม้กระทั่งตรงอุตสาหกรรม EEC เนี่ยจะขึ้นไปขายข้างบนก็ทำได้เช่นเดียวกันทำให้ตัวภาคอีสานเนี่ยเป็นเหมือนทางผ่านที่สำคัญมากๆครับรวมถึงนะครับมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเช่นตรงนครราชสีมานะครับตรงปากช่องนั่นเองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเขาใหญ่ความหรูหราความอยู่อาศัยเนี่ยก็น่าพักอากาศก็ดีอยู่แล้วเป็นฮับที่เหมาะกับการพักผ่อนท่องเที่ยวมากๆหากเปรียบก็คืออาจจะคล้ายๆกับพัทยานะครับในฝั่งของภาคตะวันออกก็ได้ครับนอกจากนั้นเนี่ยภาคนี้เนี่ยยังมีอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะถ้าใครเคยขับไปจะรู้ว่ามีโรงงานมากมายนะครับแล้วมีการเกษตรกรรมที่เยอะอีกด้วยโดย position เนี่ยรัฐบาลเล็งตรงนี้เอาไว้เป็นแบบว่าอุตสาหกรรมเชิงชีวภาพนะครับแล้วก็เทคโนโลยีในการพัฒนาเอาวัตถุดิบที่มีอยู่เนี่ยมาต่อยอดนะครับเพิ่มมูลค่านั่นเองครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับจังหวัดที่โดดเด่นอันนึงก็คืออุดรธานีนั่นเองนะครับก็จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยไปจอดที่ตรงนี้ด้วยนะครับรวมถึงมีนิคมอุตสาหกรรมขนาดกว่า 2,000 ไร่นะฮะก็แบบตอบโจทย์คนที่จะตั้งโรงงานและขายของไปยังจีนตอนใต้ครับก็เริ่มมีนักลงทุนเนี่ยสนใจเข้ามาตั้งโรงงานที่นี่ไม่น้อยเลยครับอีกทั้งมากกว่านั้นเนี่ยทางนี้ยังมีเรื่องของเหมืองโพแทสด้วยนะครับเรื่องเหมืองโพแทสเนี่ยเป็นสิ่งที่ไทยเรามีอันดับ4ของโลกนะมูลค่ามหาศาลเลยแต่จะขุดเจาะได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำได้จริงๆเนี่ยจะลดการนำเข้าของพวกปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศนะครับรวมถึงอาจจะผลิตได้เป็นใหญ่ๆอาจส่งออกได้ด้วยในอนาคตครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่าเพิ่งคิดแบบวันรุ่งขึ้นจะได้เลยนะต้องใช้เวลาเป็น10ปีในการพัฒนาทั้งหมดขอให้ใจเย็นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบครับเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ